อยู่เนี้ยอยู่
โอ้
อะไรนะหนองขามเนี่ย หนองคันหินเนี่ย
มาถูก โอ้โหเลยมาถูก
ก็เลยมาถูก
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
นี่
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาใหม่
ได้ครับได้ครับไปซื้อมาให้รถอ่ะ
ซื้อมาห้าพัน
ไม่แพงแล้วห้าพัน
ใช่ไหม
ไม่แพงแล้วครับเวฟไม่แพงแล้ว
มีมีเล่มมีอะไรนะ
ได้ห้าพันไม่แพงแล้วครับขับได้ขี่ได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ทำอะไร
ได้ ได้
เปลี่ยนยางใหญ่หน่อยก็สบายแล้วครับยางมันเล็กอ่ะเขาเขาไอ้นั่น
ได้
ขับยางมันเล็กแต่นี่มันวัยรุ่นเลยอ่ะยางอ่ะ
ลูกสาว เขามีหลายคันเขาเห็นพ่อ
โอ้
<laughs> ไม่มีขี่
ได้ฮะแต่มันมีคาร์ดใช่ไหม
เอา มีคาร์ดตัวนี้
อืม <laughs> ได้ครับ
ไปเดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับลูกค้ามาจากทับทันนะครับอุทัยธานี นะครับ จัดยางไปหนึ่งเส้นแล้วก็กระจก กระจกนะครับโซนของถมนะครับของถมก็โหของเยอะนะครับใครจะมาดูก็ มาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับนี่โหเยอะจริงๆ ไปแล้ว <laughs> ซิ่งไปเลย ท่อดังด้วยอ่ะวัยรุ่นด้วย <laughs> ไปครับ